สวัสดีครับ มื้อนี้ ติ๊กเด้อจ้า พามาเบิงสมุนไพรอันพื้นบ้านอีสานเฮาแต่ก่อนพี่น้องแต่ก่อนแต่พ่อแม่แต่พ่อแต่แม่ครับพี่น้องครับ สมุนไพรตัวนี้ก็คือว่านไฟครับพี่น้องครับ หรือว่าต้นไพลในภาษากลางครับพี่น้องครับ ว่านไฟพี่น้อง ว่านไฟในภาษาอีสานครับ เบื้องต้นมันเลยพี่น้อง ว่านไฟครับ สมุนไพรพื้นบ้านอีสานสมัยก่อนพี่น้องครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อของ เด็กทารกเกิดใหม่ครับพี่น้องครับ ยอดของเขาก็กินได้พี่น้องเด้อ กินกับซุบหน่อไม้ก็ได้ครับยอดใบของเขาครับกินกับซุบหน่อไม้ได้พี่น้องครับ สรรพคุณของเขาครับพี่น้องครับ ช่วย แก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อครับพี่น้องครับ และก็ เป็นยาสมานแผลครับพี่น้องครับหรือว่าจะใส่หัวเหงาของเขาก็ได้ครับพี่น้องครับหรือว่าจะ ใส่ยอดของเขากินก็ได้ครับพี่น้องครับ หัวอ่อนของเขากินได้พี่น้องครับต้มน้ำดื่มได้พี่น้องครับ หัวของเขาพี่น้องหัวของเขาจะคล้ายๆเป็นหัวขมิ้นเอามาต้มมา เอามาฝนทาท้องครับพี่น้องครับ ว่านไฟนะครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อในเด็กน้อยครับพี่น้องครับ ในเด็กทารกครับพี่น้องครับ หัวของเขาพี่น้องครับ เป็นยา แก้ อาเจียนนะพี่น้องเด้อ เป็นยาแก้อาเจียนครับเป็นหัวของเขาครับพี่น้องครับ และก็เป็นยา แก้เลือดกับเดาครับพี่น้องครับ เงาของเขา ใส่เป็นยาแก้หอบหืดครับพี่น้องครับต้มน้ำดื่มก็ได้พี่น้องครับต้มน้ำดื่มครับเป็นยาแก้หอบหืดครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ ท้องอืดท้องเฟ้อครับพี่น้องครับ ดอกของเขาสวยงามพี่น้องอัน ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ครับพี่น้องครับดอกของเขาครับใส่แจกันครับพี่น้องครับสวยงามครับ
บอกเพิ่นส่วนดอกส่วน
เป็นยาแก้ฟกช้ำพี่น้องครับ
โอ้ย
แก้แผล เป็นยาทาแผลครับพี่น้องครับ รักษาแผลสมัยก่อนครับพี่น้องครับ เป็นยาทาแผลรักษาแผลครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้อักเสบครับพี่น้องครับ แก้แผลอักเสบครับพี่น้องครับ ช่วยรักษาโรคผิวหนังพี่น้อง หัวเหงาของเขาพี่น้องครับ
อ๋อ
เขาจะมีหัวเหงาคล้ายๆขมิ้นครับพี่น้องครับอยู่ในนี่ครับใต้นี่ครับ เบิ่งดอกเขาสวยงามเด้อ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับพี่น้องครับ ว่านไฟครับพี่น้องครับ หรือว่าต้นไพลในภาษากลางครับ ต้นเขาก็สวยงามพี่น้อง
โอเค พอแล้ว ยืนอยู่นี่
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พามารู้จัก สมุนไพรโบราณ สมุนไพรประจำครัวเรือนคนอีสานเฮาพี่น้องครับ ต้นว่านไฟครับพี่น้องครับ หรือว่าต้นไพลในภาษากลางครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ